เล็กที่สุดจนถึงใหญ่ที่สุดนะครับ ถามว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยน่าจะใช้ได้ แล้วก็เล็กที่สุดสามารถซื้อไปเป็นของฝากของขวัญก็ได้ หรือว่าซื้อไปทำบุญทำกุศลก็ได้นะครับเป็นกลองเอกราช เรื่องของจักสานไม้ไผ่ก็ดีนะครับ ก็ขึ้นชื่อนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ต่างประเทศที่ยังไม่มีโควิดเนี่ยนะครับ การผลิตสินค้าเนี่ยแทบจะไม่ทันเลย เพราะเป็นฝีมือดีนะครับ ก็จะมีลูกค้าแถวญี่ปุ่นแถวต่างประเทศจะสั่งซื้อเป็นประจำอยู่แล้ว ฉะนั้นท่านมาวันนี้นะวันในงานของเราเนี่ยครับท่านจะเห็นสินค้าพวกนี้ทันทีเลยนะครับ ที่เคยส่งออกต่างประเทศแล้วระยะหลังๆนี่เกิดโควิดส่งออกไม่ได้ท่านก็มาหาเลือกซื้อได้นะครับ ในส่วนที่สองก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสตรี นะครับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยก็ให้เงินเนี่ยนะครับเป็นทุน ให้กับพี่น้องชาวบ้านที่เป็นสตรีนะผลิตภัณฑ์ชุมชนทั้งหมดเนี่ยนะครับน่าจะ 1,000 กว่ารายนะครับ 1,000 กว่ารายการ แต่เราคัดมาแค่ 20 รายการถือว่าสุดๆของอ่างทองแล้วแหละที่ส่งมา ถ้าใครไม่มาครั้งนี้นะครับท่านจะไม่ได้เห็นของดีเมืองอ่างทอง
และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะมีการ
สมชื่อเลยนะครับว่าเกษตรและของดีเมืองอ่างทองเราจะเอามาโชว์ตรงนี้นะครับ
แสดงนะคะของ บรรดากลองยาว แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ดิฉันผ่านเข้ามา
ก็ฝากถึงพี่น้อง สื่อมวลชนนะครับ ว่ายังไงก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ
ในส่วนของหน้างานนะคะ จะมีละครชาตรีคณะ
เงินทุกบาทที่ซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน
ชราชาตรีมาแสดงต่อหน้า
ถึงมือเกษตรกรถึงมือชาวบ้านทุกรายนะครับเป็นรายได้ให้กับพี่น้อง
การแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะ
ทุกคนครับ ก็เรียนแค่นี้ก่อนนะครับ
ได้ชมบรรยากาศนะของการแสดงละครชาตรีในคณะชราชาตรีจากอำเภอวิเศษชัยชาญกันค่ะ
สินค้าผลิตภัณฑ์แล้วก็ของดีของเรา จัดกิจกรรมงานเกษตรและของดีเมืองอ่างทองของเรานะคะ ทางวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทองค่ะ ก็มีการจัดลาน ที่เรียกว่าลานวัฒนธรรมนะคะ ในรายละเอียดเรียนเชิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดค่ะท่านวัฒนีมีแสนค่ะเชิญค่ะ
เรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านและก็ท่านผู้มีเกียรติในที่นี้นะคะสำหรับกระทรวงวัฒนศิลปะวัฒนธรรม ในรูปแบบของการจัดการแสดงนะคะเราก็จะใช้พื้นที่บริเวณลานวัฒนธรรม ซึ่ง อยู่ตรงหน้าองค์พระพุทธไสยาสน์นี้นะคะ แล้วก็เราได้ทำการแสดงนะคะเป็นประจำทุกวันนะคะของงานรวมแล้วก็10 งาน 10 วันนะคะ ซึ่งการแสดงนั้นก็จะมีทั้งเรื่องของการอนุรักษ์ นะคะ และการต่อยอด การอนุรักษ์นะคะ ก็ไฮไลท์อยู่ที่โขนนะคะโขนเรื่องรามเกียรติ์ ชุดลักษมีสีดา
และนี่ก็เป็นบรรยากาศ
ซึ่ง เป็นการแสดงที่
การแถลงข่าวนะคะ จะมีผู้สื่อข่าว
หาชมได้ยากนะคะ แล้วก็
จำนวนพอสมควรเลยทีเดียวนะคะมา
ทางวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองก็
ร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ
ในนามของกระทรวง